กราบสวัสดี เค เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกครับลิฟต์ชัยโรจน์นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวลิฟต์ของเรานะครับ ลิฟต์ของชัยโรจน์นะครับ จะมีบริการให้เช่าด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ รับสั่งทำตามออเดอร์นะครับออเดอร์อยากได้แบบไหนนะฮะ จะไปยก สารพัดจะยกอะครับ คุยโทรมาคุยและปรึกษากันดูนะครับ ดูนะครับวันนี้ลิฟต์เรานะครับ จะมีทั้งลิฟต์ให้เช่าแล้วก็เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ อ่าดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลิฟต์ให้เช่านะครับ ตัวนี้ยกสูงได้ประมาณ ห้าเมตรห้าสิบไม่เกินหกเมตร อันนี้เป็นตัวนี้ลิฟต์ให้เช่านะครับ บริการเช่าวันละหกร้อยนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับนะฮะ วันละหกร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ลิฟต์ให้เช่า ตัวนี้ก็ลิฟต์ให้เช่าครับเพื่อนๆนะครับ ยกน้ำหนักได้ไม่เกินสามร้อยกิโลนะครับนะฮะเป็นกระบอกต่อนะครับ ยกสูงได้ประมาณห้าเมตรห้าสิบนะครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้ นะครับดูภาพรวมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลิฟต์ให้เช่านะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นะฮะ มีใช้ทุนไม่มากนะครับ ก็เรามีทุนนิดๆหน่อยๆก็ สามารถไปใช้แทนนั่งร้านก็ได้ ยกของหนักที่ไม่เกินสามร้อยกิโลก็ได้ หรือเราจะผลิตยกห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน กิโลเออหรือหรือหกเจ็ดร้อยกิโลเราก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์นะครับ ตัวนี้ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ จะมีสีส้มกับสีน้ำเงินที่เรายังไม่ได้ส่งตอนนี้ขึ้นกระบอกที่ยังไม่ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็คือ นะฮะเราก็ ใส่กระบอกยังไม่ทำสีนะครับ บางตัวฐานทำสีเสร็จแล้วอาจจะมีการเก็บรายละเอียดนะครับ เราต้องมา test ทดลองกันตอนนี้จะเป็นลูกค้าสั่งมานะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับนะฮะที่ต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ก็ยกได้ไม่เกินหกเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็มาดู นะฮะอันนี้ลิฟต์ลูกค้าส่งอ่าลูกค้าสั่งมา อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ออเดอร์เริ่มจากที่ลูกค้า ส่งอ่ายกสูงไม่เกินสองเมตร หรือสองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะฮะลูกค้าก็จะไปยกของขึ้นรถปิกอัพ ขึ้นรถหกล้อนะครับ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักประมาณลูกค้าสั่งมาประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ อันนี้ก็เราขึ้นโครงสร้างเซฟร้อยนะครับ ก็จะประกอบลูกรอกและตัวตัดนะครับ ครับตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรุ่น ตัวนี้น่าจะ เป็นรุ่นพระเอกอยู่ในร้านของเรานะครับ เป็นรถโฟล์คลิฟต์ขนาด กระจิ๋วหลิวยกได้น้ำหนักถึงสามร้อยกิโลนะครับ อันนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยอันนี้จะขับเดินหน้าถอยหลังได้ยกได้เหมือนโฟล์คลิฟต์ทุกอย่างนะครับ ก็ใช้เป็นระบบ คือยกขึ้นกระบอกชักได้นะครับ ตัวนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ลูกค้าสั่งมานะครับ ราคาเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับเนี่ยตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปยกโถส้วมนะครับเพื่อนๆตัวนี้ นะฮะดูเวลานะอ่าลูกค้าไปยกโถส้วมอ่าของพวกนี้ที่ยังไม่ทำสีทำอะไรต่างๆนี้นะครับ ก็เป็นลูกค้าที่สั่งมา แล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เมื่อสดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมจะมีการรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูส่วนนี้นี่ยกโถส้วมนะครับเพื่อนๆบริษัทคัตโต้นะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นยกของขึ้นรถปิกอัพสูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนะยังไม่สมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ยังมีออเดอร์คิวที่เรารอรอรับออเดอร์ อยู่แล้วก็ คิวที่เราจะทำทำก็จะมีหลายคิวนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับฉะนั้นใครสนใจทักเข้ามา ใครสนใจร่วมธุรกิจอยากมีลิฟต์ให้เช่าอย่างผมนะครับ โทรมาคุยมาเคลียร์กันนะครับว่าการลงทุนยังไงเป็นยังไงนะครับ ติดต่อได้ที่ลิฟต์ชัยโรจน์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม นะครับ พิกัดที่ตั้งนะครับเพื่อนๆ อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ โอเค สวัสดีครับ